ครับทุกคน
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
โอ้โหมีแต่แรงๆ
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow.
โอ้ โห
Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. I don't believe in destiny.
โอ้ โห
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
ไปไหนช่าง
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
ฮะ ไปไหน
You gon' see success in me.
เอาแล้ว ว่ะทุกคนดีมเชงกับดีมเชงว่า
You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
คันนี้ลูกตัวไหนเนี่ย
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know.
ของ แท้
Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what
ไปเลยครับทุกคนเดินทางเลยกลับ เดินทางกลับกันเลยครับทุกคนคือสติกเกอร์นี้หมดไม่หมดเร็วเกินนะน้องๆคนเยอะมากเลยทุกคน เอาแล้วว่ะทุกคนดีมเชงกับดีมเชงว่า คันนี้ลูกตัวไหนเนี่ย เอ้ย59ชัก5ว่ะทุกคน สุดจัดครับผมว่า เอาแล้วทุกคนดู เอ้ย โอ้ยทรงแว้น มีแต่สุดทั้งนั้นนะครับทุกคนวัยรุ่นชัยภูมิ ไปเลยก็เดินทางกลับเลยก็ ตั้งใจขับรถนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่า รถมันค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน ของแท้ ครับเรามาครับ ครับพี่สวัสดีครับครับผม โอ้โหคันนั้นโคตรสุดว่ะสีขาว ไอ้มาโดนแล้วบ่ครับ มาโดนแล้วบ่ไอ้ โอ้ สิไปต่อเคลื่อนบ่ครับ น้ำบ่อาบปีนี้ว่าไงไอ้ โอ้เยี่ยครับ ไอ้มาผู้เดียวแต่ โอ้ พวกไอ้นั่นบ่เพิ่นไปอยู่บ้านนี่บ่ครับไอ้ อ๋อ มีแต่แรงๆไอ้มื้อนี้ แรงจัด โอ้แรงจัดวันนี้อ่ะทุกคน โอ้คันเขียวนี่สุดจัดครับน้องๆ โอ้โห ลูกเท่าไหร่น้อง
หาหกครับ
โอ้ว้า <laughs>
ก็ไปเลยเนี่ยวันเนี่ย
ไอ้ว่าสิกลับแล้วน้องไอ้มันเฝ้าไหม
ไปนั่งเล่นเครื่องมัน
ไอ้ต้องไปเฮ็ดดีมก่อนดีมพันคันหนึ่งได้ทักหา เดี๋ยวรอบ้านบักโต้งเด้อ รอบ้านบักโต้ง ขี่ไปเดี๋ยวก็เห็นดอก
สติ๊กเกอร์มันไปครับ
เบิร์ดแล้วน้องเขาหุ่มเลยแหมรอนได้เอามาให้งานทิพย์อีดอกไปเหรอ เขายกเลิกบ่น้องงานที่แล้ว
ย้อนบอกว่าลั่น
รถตู้เดี๋ยวนี้ อย่าว่า57ปาดอย่าว่า
จักหา
แลนจักจีน้อง
นี่เนี่ยครับ ผมหัวได้ประกอบเสร็จเนี่ย
อ๋อ
จับจูดเลยครับ
ปาด <laughs>
มาทางไหน
กลับทางหนองสังมา ไปเส้นพุ่น
พอดีแหละผมอยู่ทางนั้น
แม่นบ่
ไอ้ชีวัน
เหลือจูนเก็บอาการนิดนึงน้อง
ไปบ้านบางอามไปบ้านบางอาม
เดี๋ยวรอบหน้าได้มาไหมที่แรกว่าจะไปจูนแล้ว แม่นบ่ เดี๋ยวสวัสดีแล้วกัน
ไม่เอารถเยอะ
เดี๋ยวน้องไอ้มันนี่แว่ดอก ขอนำมาอยู่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูดีม คันนี้โอ้โหสุดจัดครับน้องๆ โอ้โห เฮ้ยชัยภูมิเดือดจัด ดูครับวัยรุ่นกำลังจะขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูดูโหดีมดำก็มาว่ะน้องๆดูดิ เอ้ยไปแล้วครับ อันนี้เป็น KR ครับทุกคนแรงจัดคันนี้น้องๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูดีมแฝดกัน3คันเลยครับสุดจัด แล้ว แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศดีจัด โอ้โห โอ้โห เฮ้ย สุดจัด <laughs>
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at